Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับฮกกับบูมนะคะ วันนี้นะคะบูมจะมาทำเพลงของดาวนะคะ น้องๆในแก๊งดาวก็คือ 1ST น้อง First นะ น้องเขาออกได้กี่วันได้ 4 วันละ เพลงที่บูมจะมาทำนั่นก็คือเพลงคนสู้ ที่ทำเพลงนี้เพราะว่าจะให้กำลังใจตัวเองด้วยว่าต้องสู้ คนเราต้องสู้อย่างงี้ปะต้องเป็นเพลงให้กำลังใจแหละ เดี๋ยวก่อนที่จะฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝาก GOODHOOD ไว้ด้วยนะคะทุกคนจองคงยองคิวอะไรได้มาฟังเพลงนี้กันเลยค่ะคนสู้ของน้องเฟิร์สค่ะไปไปสู้เว้ย โอ้ นนติโอ้เฮ้ยเกี่ยวกับมวยจริงด้วย ดังไว้แป๊บนึง อ่ะ
I'm 1ST You know what I mean.
เจ้า
หลบทางหน่อยเพราะตอนนี้คนจะเกิดอุปสรรคล้อมรอบเหมือนอยู่กลางดงระเบิดจิตใจมึงจะนิ่งหรือว่ามึงจะเตลิดสัตี่ว์เดรัจฉานแต่ทำไมคนประเสริฐกูใช้เวลาเพื่อจะสร้างผลงานกูจะต้องมีโชว์ใหญ่โตมโหฬารคนลำบากมีเยอะตามถนนหนทางสันติมึงไม่ชอบคนต้องการสงครามกูลงมือทำเพื่อคนรอบข้างคนที่รักกูก็มีแต่คนเกลียดก็รอบด้านกูยอมรับความจริงไม่ใช่คนชอบอ้างแต่กูโตขึ้นตลอดเหมือนกับงูลอกคราบบอกให้คนรอบๆทราบบางคนเดินทางง่ายแต่พอดีกูชอบยากล้มแล้วล้มอีกจะรอบสี่รอบห้าทำอะไรต้องสุดแต่กูเป็นคนชอบบ้ารอบนี้กูจะเดือดไม่ก็ชิวรอบหน้ายิ้มรับมันแม้ว่าฟ้าไม่มีแดดแต่กูยอมทำทุกทางให้คนรอบข้างได้มีแดดแม้ต้องทรมานแต่ถ้าอยากได้ต้องพยายามเพราะความสำเร็จที่แท้จริงนั้นมันไม่มีแจกตั้งตารอวันที่ฟ้าขึ้นวันใหม่แสงเริ่มสว่างเป็นสัญญาณของวันใหม่อยู่บนทำนองกูเอารามเข้ามาใส่ล้มอีกกี่ครั้งกูจะสร้างขึ้นมาใหม่ทุกคนสว่างได้แต่วันนึงนั้นมันก็พร้อมดับออกจากบ้านมาหลายปีแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมกลับคิดมากไปก็ปวดหัวน้ำไม่สมองหนักเลยรู้มาด้วยตัวเองถึงแม้ว่าจะไม่มีใครสอนสั่งคนบอกกูดิฟจัดทิปจัดตอนที่กูอยู่หัวหินมึงอย่าเป็นหัวหมาหรือมึงอย่าเป็นหัวสิงเพลงกับศิลปะพวกมึงต้องมีหัวศิลป์มึงไม่ใช่หัวหน้ามึงอุปสรรคกูชนตุ้มเพลงนี้กูมอบให้คนสู้มึงก็เลือกเอาเองจะเป็นคนทำหรือคนพูดดีจากความลำบากกูอยากให้มึงอดทนสู้มั่นคงในเส้นทางลุยบนล้างวิ่งบนลู่ระเบิดเวลาใครอาสาเป็นคนกู้เคยข้าวน้ำซะจนผอมจนสู้ปู่กับย่าบอกกับหลานอดทนลูกคนแพ้มึงถอยไปรู้ไว้คนสู้กูยิ่งกว่าสีทนได้เดินทางขึ้นเหนือลงใต้ถ้าเกิดวันหนึ่งพวกมึงขึ้นมา
know what I mean น จังหวะดนตรีแบบ ฮึกเหิมมาก อ่ะ อืม อืม โอ้ยอย่างนี้ อืม ชอบ โอ้โห โฟแน่นๆ
วันหนึ่งมึงก็อาจลงได้มีคนชนะและก็มีคนพ่ายถ้าไม่อยากจมมึงก็จงไหวอยากจะลองทำมันทุกๆอย่างถ้าเกิดกูรวยมันก็คงง่ายกูลองไปเหนือกูลองไปใต้โดนคนดูถูกบอกว่ากูไปไม่ได้เลือกเดินทางเสี่ยงมันก็คงจะไม่ง่ายกูไม่มีทางยอมจะไม่แพ้จะไม่พ่ายกูก็ไม่ได้เก่งแต่ว่ากูไม่เคยจะหยุดพัฒนาหมอนก็ไม่ได้มีเอาเสื้อมานอนมาตอนอยู่รัชดาคนลำบากนอนริมถนนที่คนนอนอยู่ในรัฐสภาและเพลงกูเพื่อชีวิตมันไม่ได้มีแค่เพียงเรื่องราวกับยาอย่าเสียใจถ้าวันหนึ่งกูตายแต่มึงควรดีใจว่าที่กูได้เกิดมันก็ไม่ได้เปรียบเสมอไปถึงแม้ว่ามึงจะเป็นคนได้เปิดคนจะไม่มีสิทธิ์เหมือนโดนผ้าปิดปากบางคนทำชั่วไม่สนหรอกว่าผิดบาปกูเคยทำงานชั่วโมงละ50
อืม สาววัน
บาทบางครั้งรู้สึกเมาเสมือนไม่มีสิทธิ์สั่งอุปสรรคกูชนตุ้ม
เมาสมัยสิสะ
เพลงนี้กูมอบให้คนสู้มึงก็เลือกเอาเองจะเป็นคนทำหรือคนพูดดีจากความลำบากกูอยากให้มึงอดทนสู้มั่นคงในเส้นทางลุยบนล้างวิ่งบนลู่ระเบิดเวลาใครอาสาเป็นคนกู้เคยข้าวน้ำซะจนผอมจนสู้ปู่กับย่าบอกกับหลานอดทนลูกคนแพ้มึงถอยไปรู้ไว้คนสู้เพลงนี้กูมอบให้คนสู้มึงก็เลือกเอาเองจะเป็นคนทำหรือคนพูดดีจากความลำบากกูอยากให้มึงอดทนสู้มั่นคงในเส้นทางลุยบนล้างวิ่งบนลู่ระเบิดเวลาใครอาสาเป็นคนกู้เคยข้าวน้ำซะจนผอมจนสู้ปู่กับย่าบอกกับหลานอดทนลูกคนแพ้ถอยไปรู้ไว้คนสู้จนแตกสลายเลือดกูแตกกระจายไม่ยอมให้ความฝันของกูนั้นลอยหลุดหายสู้จนวันสุดท้ายไปถึงจุดหมายเลิกตอนนี้ทุกอย่างมันคงจะไม่มีความหมายนาฬิกาชีวิตคงไม่ได้ต่างจากนาฬิกาทรายสมองคิดแต่เพลงตลอดทุกครั้งไม่ยอมเวลาหายพยายามจะมีชีวิตมาคิดที่จะพยายามตายเคยนอนอยู่กลางดินและต้องกินที่กลางทรายมองย้อนกลับไปก็
อืม อืม โอ้ มาเมโลดี้เว้ย
nothing to lose บางคนยังไม่เชื่อก็ something to prove ปืนอยู่ในมือ you ready to shoot it look at the booty look at the booty ในมาคำมาสับสนหยดน้ำตามากับฝนกูยังเดินในเส้นทางไม่ต้องการที่จะล้มคิดยังไงเกี่ยวกับผมแล้วแค่เลยจะอยากสนเวลาที่สองมันช่างนานกว่าแต่ละวันจะผ่านชนตุ้มเพลงนี้กูมอบให้คนสู้มึงก็เลือกเอาเองจะเป็นคนทำหรือคนพูดหนีจากความลำบากกูอยากให้มึงอดทนสู้มั่นคงในเส้นทางลุยบนล้างวิ่งบนลู่ระเบิดเวลาใครอาสาเป็นคนกู้เคยข้าวน้ำซะจนผอมจนสู้ปู่กับย่าบอกกับหลานอดทนลูกคนแพ้ถอยไปรู้ไว้คนสู้เพลงนี้กูมอบให้คนสู้มึงก็เลือกเอาเองจะเป็นคนทำหรือคนพูดหนีจากความลำบากกูอยากให้มึงอดทนสู้มั่นคงในเส้นทางลุยบนล้างวิ่งบนลู่ระเบิดเวลาใครอาสาเป็นคนกู้เคยข้าวน้ำซะจนผอมจนสู้ปู่กับย่าบอกกับหลานอดทนลูกคนแพ้ถอยไปรู้ไว้คนสู้
ไม่มีช่องว่างให้พูด ชนะแล้วเว้ย โอ้โห rap เต็มเต็มแน่นแน่นแล้วมาเมโลดี้ทิ้งท้าย คือบุมไม่มีจังหวะพูดเลยอะ ทุกคนค่ะไปฟังความคิดเห็นของบูมใน recap นะคะตามมาค่ะทุกคนค่ะ